ในช่วงท้ายๆเบรกช่วงที่สามนี้นะคะก็จะมีบรรยากาศการท่องเที่ยวมาให้ติดตามกันในช่วงข่าวเช้าทุกๆวันเลยนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ยอดดอยตอนนี้อุณหภูมิเนี่ยเหลือเลขตัวเดียวแล้วค่อนข้างหนาวเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ว้าว ค่ะ
ในพื้นที่กรุงเทพเองนะคะเช้าๆใครเปิดหน้าต่างออกมา
วันนี้เริ่มค่ะ
อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะอากาศเนี่ยสัมผัสกับผิวเนี่ยเริ่มจะแบบเอ้ยหนาวๆกันละนะคะใครที่ยังไม่มีสถานที่ไปท่องเที่ยวก็ไปท่องเที่ยวกันได้เราจะเอาบรรยากาศเนี่ยมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือค่ะอุณหภูมิตอนนี้ลดลงอย่างต่อเนื่องแล้วโดยเฉพาะบนยอดดอยของจังหวัดเชียงใหม่มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวกันจำนวนมากค่ะส่วนในพื้นที่ภาคใต้ที่จังหวัดสงขลาก็มีคำเตือนเช่นเดียวกันนะคะก็ต้องฟังกันสักนิดหนึ่งนะคะกับนักท่องเที่ยวให้ระมัดระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงในอ่าวไทยด้วยค่ะเจ้าหน้าที่เทศบาลนครสงขลาได้นำธงแดงสัญลักษณ์เตือนภัยห้ามเล่นน้ำไปติดไว้ในจุดต่างๆนะคะซึ่งเป็นจุดเสี่ยงบริเวณชายหาดชลาทัศน์ต่อเนื่องหาดสมิลาระยะทางเกือบเก้ากิโลเมตรหลังพบว่าคลื่นลมในอ่าวไทยมีกำลังแรงอีกครั้งหนึ่งอย่างไรก็ตามจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้นทำให้ทางเทศบาลต้องจัดเจ้าหน้าที่ชุดกู้ภัยชายหาดพร้อมอุปกรณ์กู้ภัยเตรียมพร้อมช่วยเหลือตลอดเวลาส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะตอนนี้อุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องแล้วโดยเฉพาะยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่เจ็ดองศาเซลเซียสค่ะขณะที่จุดชมวิวกิ่วแม่ปานวัดอุณหภูมิได้หกองศาเซลเซียสทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปสัมผัสความหนาวเย็นกันจำนวนมากซึ่งเจ้าหน้าที่อุทยานก็ได้จัดระเบียบการจราจรเพื่อลดปัญหาความแออัดโดยให้นักท่องเที่ยวจอดรถยนต์ไว้ในจุดที่กำหนดและนั่งรถบริการของทางอุทยานขึ้นไปท่องเที่ยวเช่นเดียวกับที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะสภาพอากาศที่หนาวเย็นต่อเนื่องหลายวันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางไปยังอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าอำเภอนครไทยโดยเฉพาะบริเวณลานหินปุ่มลานหินแตกผาชูธงทุ่งดอกกระดาษมีนักท่องเที่ยวไปสัมผัสความงามของธรรมชาติและถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะอย่างคึกคักเลยทีเดียวร้านขายผักพื้นเมืองของชาวไทยภูเขาเผ่าม้งและร้านจำหน่ายของที่ระลึกขายสินค้าได้ดีเป็นพิเศษค่ะนอกจากมีการรายงานข่าวให้ติดตามถึงบรรยากาศสภาพอากาศหนาวๆแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีมข่าวของเราจะมีการสัญจรนะคะไปยังจังหวัดน่านก็คือวันหยุดที่จะถึงนี้นะคะแล้วก็ไปเพชรบูรณ์ด้วยในช่วงของวันที่
ใช่ค่ะ
ยี่สิบ เดือนนี้เช่นเดียวกันนะคะดิฉันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะมาแจกผ้าห่มด้วยให้กับคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่เลยนะคะ
ค่ะ ไม่ได้ไปแต่ว่าส่งกำลังใจไปให้
ค่ะ